มันต้องทอยบวกอีกแต่ว่าถ้ามันเกินคือกูตายนะ โอ้ยนาดิ นาดิไอ้ยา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 ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าเออคือดี้แดดดี้นะครับเออเนื้อหาเกมนี้นะครับมันแบบว่าให้เราทอยลูกเต๋าตามที่มันบอกนะครับถ้าไม่ได้นะครับหรือแบบว่าเราทอยเกินนะครับ เราก็จะตายครับคือผมรู้สึกว่ามันดูน่าเล่นมั้งนะ โอเคตบมือไหม มันเป็นโอ้โหตดเฉย ตัวตลกเอ้ยไอ้เหี้ยแย่ โอ้โหมึงมึงบ้าปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันจะยิงกูมันจะมันจะยิงกูเดี๋ยวเดี๋ยวทอยลูกเต๋าเลขสิบเอ็ด กด E นะผมจำได้นะฮะผมดูเขาเขียนมา กดตัวไหนอะ โอ้ยเดี๋ยวนะ มีนับเวลาหนึ่งนาทีด้วย เป้าหมายคือเลขสิบเอ็ด โอเคทอยไป สี่ อีกรอบ แปดเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยผมควรทอยอีกไหมอะ มันต้องทอยบวกอีกแต่ว่าถ้ามันเกินคือกูตายนะ โอ้ยนาดิ นาดิไอ้ยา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 ย โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรเนี่ย มันยากโอ้โห แล้วแม่งตดใส่กูโอ้โห แล้วไม่ยิงเพื่อนกูด้วย โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไอ้ที่นี่มันซาดิสมาก เออเออเออกูเข้าใจกูเข้าใจแล้ว กูต้องเล่นใช่ไหมโอเคโอเคกูต้องเล่นกูต้องเล่น เออขำขำไอ้เหี้ยขำ โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย จับเวลาแล้ว หนึ่งนาที เลขสิบเอ็ด โอเคถอย เชี่ยเลขหกเลยเหรอ ถ้ากูถอยได้หกอีกทีคือกูตายด้วย ไม่เบบพบตายไอ้สัตว์ มือกูเวอร์เกิน ไม่ ไม่ พ่อ พ่อมึงอะมึงได้เลขสามเร็วมาก เฮ้ย เลขยี่สิบเอ็ดว่ะท่านผู้ชมครับ ผมโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ย มึงนี่โคตรซาดิสเลยไอ้ตัวตลกมึงโจ๊กเกอร์ใช่ไหม โอ้โห มันจะยิงผมท่านผู้ชมครับ ขำขำพ่อมึงเหงยสมพงษ์ฮะมึงขำเลยหน้ากูตลกเลยสัตว์ ฮะอย่าเฮ้ยนี่ตัวเราเหรอโอ้โหเหี้ย ต้องถอยให้ได้นะฮะ สี่คือถ้ากด คิว มันจะเป็นเลขลบนะท่านผู้ชมครับลูกเต่าลบ โอ้โหลูกสิบเอ็ด ไม่ได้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 ต้องถอยต้องถอยเลย ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด โอเคถอยไปก่อนถอยไปก่อน ต้องให้ได้เลขสิบกว่าๆนะ ถอยไปก่อนถอยไปก่อน เชียร์ยี่สิบเอ็ดเร็วๆมันจะหมดเวลาเนี่ย โยนใส่หน้ามึงได้ปะ ฮะ เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกดดันว่ะท่านผู้ชมครับเลขยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดเฉยเลยตอนแรก <laughs> อะไรกูวะเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว โอ้ย อายลบดีหรือว่าบวกดี ยี่สิบสาม โอ้โหรอดตาย กูรอดตายแล้ว <laughs> ขอยตามา มามา มามาโหมันตดโชว์กูตดตามอะ แม่งเอ้ย ถ้ากูมีปืนนะกูยิงมึงเลยสัตว์ กลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ ฮะ เลขอะไรยี่สิบ เออขำขำเรามาพนันกันดีกว่า มาดิ พี่เสียอะไรน้อง ห้า ยี่สิบเหรอ เก้า ถ้าฉันชนะถ้าฉันทอยเลขถูกแล้วก็ แกเต็มตัวไปเฝ้ายมบาลที่นรกได้เลยนะ ไอ้โจ๊กเกอร์ ไอ้ตัวตลก แกตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ แกคิดว่าฉันจะทอยได้เลขยี่สิบไหม ถ้าเลขยี่สิบแล้วก็ แกคงตายแน่ๆนะ <laughs> เฮ้ยเลขสองงั้นเหรอขอลบหน่อย แกคงตื่นเต้นกว่าฉันสินะไอ้ตัวตลก สิบหก เลขสี่เลย น่าดี โอ้วัดวัดกูขอโทษกูขอโทษ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับ เออช่างเถอะเกมนี้ถือว่าก็พอได้นะเออ <laughs> มันลุ้นดีท่านผู้ชมครับเออก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ